ถ่ายดูสั้นๆนะครับ เพราะเพิ่งแกะครั้งแรกนะ อุดช่องลมกันหนูเข้านี่ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สองอันนี้คือตัวระบายน้ำทิ้งไง นะเนี่ยหนูมันจะเข้าก็ขึ้นทางเนี้ยแหละ แล้วก็ นี่นี่แล้วก็นี่อีกนะอุดแม่งให้หมด วิธีแกะก็คือ เราต้องเอาไอ้ก้านปัดน้ำฝนออกก่อน แล้วก็ค่อยแกะตัวนี้ ตัวนี้มันล็อก เนี่ยมันล็อกจากข้างล่างเนี่ย มันจะเป็นเดือยกิ๊บเนี่ยให้เอาคีมมาหนีบ หนีบออกแล้วก็ดันขึ้น เนี่ยมันจะยึดกับตรงเนี้ย นะฮะ แค่นี้แหละ เราก็ดึงขึ้นมาฮะ แล้วเราก็เอาไอ้มอเตอร์ปัดน้ำฝนออกด้วย ทั้งราวมาเลยนะน็อตยึดไม่กี่ตัวเนี่ยตัวนี้ตัวหนึ่ง ไหนวะ นี่ตัวหนึ่ง นู่นอีกตัวหนึ่งนะ เนี่ย เอาออกไปเลย แล้วไอ้แผ่นพลาสติกเนี่ย ก็ ผมใช้ ไอ้กระป๋องน้ำมันเครื่องเนี่ย <laughs> ตัดออกมาฮะเป็นสีเทาอ่ากลมกลืนกับรถนะฮะนี่คือข้อดีของรถสีบอล นะ ใช้กาวโตโยต้าก็ได้หรือซิลิโคนก็ได้เนี่ยมาแปะ นะแค่นี้แหละ อย่างนี้ก็น่าจะช่วยลดควันเข้ารถได้นิดนึงนะพอขับไปที่ตรงที่แม่งเผาไร่เผานาเนี่ยก็น่าจะช่วยได้สักนิดนึง ดีกว่าบางคนที่เอาตะกงตะแกรงไปกั้น ใช่กันหนูเข้าได้แต่มันก็ ช่วยกันมันก็ไม่ได้ช่วยกันควันไงอันนี้ก็ช่วยได้ขี้หมูขี้หมาก็ยังดีนะฮะก็ถ่ายมาให้ดูสั้นๆเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนายพลรื้อแหลกผมครับ